สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนเดินหน้ายกระดับศักยภาพเกษตรกรชาวไร่อ้อยทั่วประเทศด้วยการลงพื้นที่จัดอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการผลิตอ้อยแบบครบวงจร นายใบน้อยสุวรรณชาตรี เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเปิดเผยว่าสอนได้จัดอบรมใน 7 จังหวัดที่เป็นแหล่งเพาะปลูกอ้อยที่สำคัญ โดยมีเกษตรกรและผู้ประกอบการโรงงานน้ำตาลเข้าร่วมกว่า 900 คน หัวข้อการอบรมมุ่งเน้นแนวทาง 4M คือแรงงาน วัตถุดิบ เครื่องจักร และกระบวนการผลิตเพื่อช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และยกระดับรายได้ของเกษตรกร โดยไม่จำเป็นต้องลงทุนเพิ่ม ซึ่งจากการลงพื้นที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ใน 7 จังหวัด มีเสียงตอบรับจากเกษตรกรเป็นไปในทิศทางที่ดี หลายรายสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ได้ทันที เพิ่มความมั่นคงในอาชีพ และช่วยให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของไทยเดินหน้าได้อย่างยั่งยืน